canva dot com เนี่ยเป็นเว็บไซต์หรือแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ใช้ในการออกแบบกราฟิก ออกแบบ PowerPoint ออกแบบสไลด์ต่างๆ แล้วก็ตัดต่อวิดีโอได้ด้วยนะครับ canva dot com นะครับ แต่ก่อนเราก็ใช้ถ้าเราออกแบบกราฟิกก็จะต้องเป็นอะไรครับ เป็นโปรแกรม on-site ครับ เป็นโปรแกรมที่แบบ standalone ที่อยู่ในเครื่องใช่ไหมครับอ่า Adobe Photoshop Adobe Illustrator อย่างเงี้ยครับ โปรแกรมออกแบบต่างๆนะครับอ่าผมส่ง ลิงก์เว็บไซต์ Canva ไปทางแชทนะแต่ทุกวันนี้นะครับ การออกแบบกราฟิกเนี่ยเราจะคือเราเน้นให้มันง่าย แล้วก็มีเครื่องมือที่แบบ ใช้ในการออกแบบสะดวกรวดเร็วนะครับ แล้วก็เน็ตของความเร็วเน็ตของเราเนี่ยมันเละมันแรงอยู่แล้วนะครับ ระบบ infrastructure มันของของอินเทอร์เน็ตมันเร็วอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้ Canva เนี่ยยิ่งเป็นที่นิยมนะครับ ยิ่งโควิดมานี่ก็คือเป็นนิยมทั่วโลกครับ สามารถ ใช้ออกแบบ กราฟิกได้ ได้ง่ายแล้วก็มีคุณภาพนะครับสำนักหอสมุดหรือว่ามหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยก็มี license สำหรับบุคลากรนะครับ เป็น license Pro license ของ Canva นะครับ สามารถเข้าขอขอใช้ได้ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจต้องอาจจะต้องลองถาม คนข้อมูลแล้วลองสอบถามไปทางส่วนกลางดู แต่ว่า Canva ฟรี license เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าแบบเป็นของฟรีที่แบบที่ดีแล้วมีในโลกอยู่ <laughs> ยังเหลืออยู่นะครับ คือยังสามารถที่จะใช้ออกแบบได้แบบงานกราฟิกสวยๆได้เลยโอเคนะครับ ถ้าเราคลิกเข้าไปที่เว็บ Canva นะครับก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผม log out ออกก่อนสำหรับท่านไหนนะครับที่ใช้ Canva เป็นครั้งแรกของผม Account นี้ผมใช้เมนูภาษาไทยอยู่สำหรับท่านไหนที่ใช้ Canva เป็นครั้งแรกนะครับ ก็ถ้าเข้ามาหน้านี้นะครับ หน้า canva dot com ก็จะลิงก์มาที่หน้าภาษาไทยให้อัตโนมัติ ก็หน้าเว็บก็จะประมาณนี้ ให้เรานะครับ เข้าไปที่สมัครใช้งานนะครับ หรือว่า sign up นั่นเองปุ่มด้านบนมุมบนขวาคลิกที่สมัครใช้งาน ท่านไหนเคยสมัครแล้วก็คลิกที่เข้าสู่ระบบ พอคลิกเข้ามาที่สมัครใช้งานนะครับ มันก็จะให้เราเลือกดำเนินการต่อด้วย Gmail นะครับ หรือ Google Account ที่เป็น Gmail นั่นเอง แล้วก็ Facebook แล้วก็ Apple นะครับ หรือว่าสมัครโดยใช้อีเมลของเราก็ได้ ผมแนะนำนะครับ ให้ดำเนินการต่อด้วย Google ก็คือใช้อีเมล Gmail ถ้าท่านไหนไม่มีก็ดำเนินการต่อด้วย Facebook ก็ได้ครับ ก็ไม่ต่างกันผมขอใช้ ดำเนินการต่อด้วย Google ก็แล้วกัน มันก็จะขึ้น pop up ขึ้นมาแบบนี้ครับ ให้เราเลือก Account นะครับ ท่านไหนที่มัน ไม่ขึ้นไม่มีตรง Account ให้เลือกนะครับ ก็กรอกข้อมูลไป หรือว่าเป็นไม่มี Account ก็ใช้บัญชีอื่นผมก็มีอยู่ก็เลือก ตอนนี้ผมล็อกอินด้วย Google นะครับ Account Google ที่อยู่เบราว์เซอร์นี้อยู่แล้วนะครับ มันก็เลยเด้งเข้ามาเลย ถ้าท่านไหนไม่ได้ล็อกอินก็มันก็จะให้กรอกข้อมูลพวก username password ของ Gmail ถ้าท่านไหนล็อกอินด้วย Facebook แล้วก็ใช้ Facebook Browser Google Chrome อยู่แล้วเนี่ยล็อกอิน Facebook อยู่แล้ว มันก็จะเข้าให้เราเด้งให้เรา allow นะครับ หรือว่าอนุญาตสิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูลของเรานะครับ พอกดเสร็จปั๊บมันก็จะ redirect นะครับ หรือว่าเปลี่ยนหน้ามาที่หน้านี้ให้อัตโนมัตินะครับ ถ้าท่านไหนล็อกอินได้แล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้ครับ